โจทย์ข้อนี้ ก็มีฟิสิกส์4เล่ม คณิต3เล่ม อังกฤษ3เล่ม เคมี1เล่ม วิชาเดียวกันเหมือนกัน ฟิสิกส์ขอใช้เป็นตัวย่อ P กันนะ คณิตศาสตร์เป็นตัว M อังกฤษเป็นตัว E ใหญ่ เคมีเป็นตัว C นะ คราวนี้ข้อ1ก็เลยถามว่าคณิตศาสตร์อยู่ติดกันทำได้กี่วิธี โจทย์ข้อนี้มาเช็คหรมดูก่อน หรมก็คือ ฟิสิกส์4คณิต3อังกฤษ3เคมี1หรมข้อนี้ก็คือ1ดังนั้นก็คิดตามปกติได้เลย ถ้าคณิตอยู่ติดกัน ก็เอา3เล่มคณิตมัดรวมกันไว้ แล้วก็จะมีฟิสิกส์4อังกฤษ3เคมี1ตอนนี้มีหนังสือกี่เล่มเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เล่มใหญ่เล่ม1เล่มที่9ถ้าเรียงสับเปลี่ยนก็9ลบ1ทั้งหมด factorial แล้วก็หารด้วย ฟิสิกส์เหมือนกัน4เล่ม อังกฤษเหมือนกัน3เล่ม เคมีมีแค่เล่มเดียว คือ ก็เรียงสับเปลี่ยนกันตามเนี่ยแล้วก็ภายในคณิตศาสตร์ไม่ต้องเรียงสับเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่ามันเรียงยังไงก็ได้แค่วิธีเดียว ข้อหนึ่งก็ได้ตามนี้ สำหรับข้อ2วิชาเดียวกันอยู่ติดกัน งั้นคณิตศาสตร์3เล่มมัดรวมกัน ฟิสิกส์4เล่มมัดรวมกัน อังกฤษ3เล่ม มัดรวมกัน เคมีแค่เล่มเดียว ก็มีหนังสือทั้งหมด4เล่มถูกปะ ถ้ามีหนังสือทั้งหมด4เล่ม ก็ต้องเป็น4ลบ1ทั้งหมด factorial อันนี้เรียงสับเปลี่ยนกันแบบวงกลม แล้ว ก็หมดแล้วเพราะว่า ถ้าเรียงสับเปลี่ยนภายในวิชาเดียวกันเองก็ได้แค่วิธีเดียวเพราะฉะนั้นก็ได้3แฟตหรือว่า6วิธีนั่นเอง